สวัสดีครับพบกับ Kru SAK ครับ วันนี้อากาศเป็นไงบ้างครับเย็นสบายดีหรือว่าร้อนอบอ้าว เรากำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของอากาศอยู่นะครับและวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ นักเรียนรู้จักไหมครับเคยเห็นไหมครับ หลายคนคงจะเคยเห็นและรู้จักแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นนักเรียนดูภาพต่อไปนี้ครับ เห็นอะไรบ้างครับเห็นดวงอาทิตย์กับแมวตัวหนึ่งที่กำลังเหงื่อไหลอยู่ใช่ไหมครับแสดงว่าอากาศร้อนถูกต้องครับ ผู้ชายคนนี้กำลังสวมเสื้อกันหนาวแสดงว่าอากาศหนาวเย็น ครับอากาศแต่ละช่วงเวลาก็จะมีความแตกต่างกันนะครับตอนเช้าจะรู้สึกอากาศเย็นสบายดีตอนกลางวันก็จะรู้สึกอากาศร้อน ระดับความร้อนของอากาศเรียกว่าสิ่งนี้ครับ ระดับความร้อนของอากาศเรียกว่าอุณหภูมิครับอุณหภูมิวันนี้เราจะทำความรู้จักกับอุณหภูมิครับ หลังจากที่เรียนจบแล้วนักเรียนต้องบอกวิธีการอ่านค่าอุณหภูมิจากเทอร์มอมิเตอร์ได้ บอกวิธีการอ่านเทอร์มอมิเตอร์ได้นะครับ เรามาทำความรู้จักกับส่วนประกอบ ของเทอร์มอมิเตอร์นะครับ เทอร์มอมิเตอร์ก็จะประกอบไปด้วยอันแรกครับ กระเปาะสำหรับวัดอุณหภูมิ จะอยู่ด้านล่างนี้ครับกระเปาะนะครับจะกลมๆด้านล่างนี้ด้านนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับ กระเปาะวัดอุณหภูมิ นะครับ แล้วก็จะมีของเหลวครับที่อยู่ด้านในบรรจุอยู่ด้านในนี้ก็คือปลอดนะครับที่เป็นของเหลวเวลาที่ปลอด นะครับได้รับความร้อนก็จะขยายตัว เมื่อได้รับความเย็นก็จะหดตัวครับ องค์ประกอบต่อมาครับ ที่เป็นขีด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 เหมือนกับที่นักเรียนเคยเห็นบนไม้บรรทัดเรียกว่าขีดบอกระดับอุณหภูมิจะมีขีดและก็ตัวเลขกำกับนะครับส่วนด้านบนนี้จะมีตัว F ใหญ่กับตัว C ใหญ่ ตรงนี้ก็คือหน่วยของอุณหภูมิครับ มี2หน่วยนะครับ ถ้าเป็นตัว C ใหญ่ ก็คือหน่วยองศาเซลเซียสนะครับองศาเซลเซียสตัว C ใหญ่ ถ้าเป็นตัว F ก็จะเป็นหน่วยฟาเรนไฮต์ครับ ที่นิยมก็จะเป็นองศาเซลเซียสนะครับ เวลาอ่านที่เป็นองศาเซลเซียสก็จะเริ่มอ่านฝั่งนี้ครับที่เป็นตัวเลขนะครับเริ่มจากสู่30นี่นะครับฝั่งนี้ นี่ครับจาก30ถึง120นี่คือฝั่งที่เป็นหน่วยองศาเซลเซียสนะครับถ้าเป็นฟาเรนไฮต์ครับก็จะเริ่มที่นี่ครับ20ถึง240นี่คือฝั่งที่เป็นองศาฟาเรนไฮต์ครับ นี่คือองค์ประกอบของเทอร์มอมิเตอร์ครับประกอบไปด้วยสิ่งต่อไปนี้นะครับ ถ้าเป็นเทอร์มอมิเตอร์ที่อยู่ในห้องวิทยาศาสตร์ก็จะมีหน้าตาแตกต่างกันไปนะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับเป็นกระเปาะนะเป็นแท่งแก้ว ครับบรรจุปลอดสีแดงอยู่ข้างใน ด้านบนก็จะเป็นปลายปิดนี่คือไว้สำหรับใช้ในห้องทดลองนะครับ โอเคครับต่อไปมาดูวิธีการอ่านค่าของอุณหภูมิครับ มีวิธีการอ่านค่าอุณหภูมิดังต่อไปนี้ 1. วางเทอร์โมมิเตอร์ให้ตั้งตรง ตั้งเป็นแนวตรงนะครับด้านล่างที่เป็นกระเปาะอยู่ด้านล่างครับ อย่ากลับหัวกลับหางนะครับ 2. เลื่อนสายตาให้ตรงกับระดับตัวเลขเลื่อนสายตาให้ตรงกับระดับตัวเลขครับ และ 3. อ่านค่าอุณหภูมิ นะครับ มี 3 ขั้นตอนนะครับ ตั้งเทอร์โมมิเตอร์ให้ตรงแล้วก็เลื่อนสายตา นะครับ นะตั้งเทอร์โมมิเตอร์ให้ตรงนะครับ ตรงนะครับตรงแล้วนะครับแล้วก็เลื่อนสายตาให้อยู่ในระดับของ ตัวเลขนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ ให้ดูว่า ประหลอดเนี่ยมันขยายตัวไปถึงระดับตรงไหนนะครับสีแดงหยุดตรงไหนก็อ่านค่าตรงนั้นนะครับสีแดงมันหยุดอยู่ที่ตอนนี้นะครับอยู่ที่26นะครับก็จะอ่านนะครับ วางตั้งตรงแล้วนะครับ ระดับสายตาแล้วแล้วก็อ่านค่าอุณหภูมิครับ ตอนนี้ครูอ่านได้ที่ห้องนี้อยู่ที่28 26 องศาเซลเซียสนะครับจากประหลอดชิ้นนี้นะครับ นี่คือวิธีการอ่านค่านะครับ โอเคครับถ้าหากว่า อุณหภูมิสูงประหลอดก็จะเลื่อนระดับนะครับ อุณหภูมิสูงประหลอดก็จะเลื่อนระดับสูงขึ้นเรื่อยๆครับ สูงขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าอุณหภูมิต่ำ นะครับก็คืออากาศเย็นนะครับประหลอดก็จะลดระดับลงมานะครับ ประหลอดหยุดอยู่ตรงไหนก็ให้นักเรียนอ่านค่าตรงนั้นนะครับแล้วก็บอก ตัวเลขที่บอกนั่นนะครับว่ามีค่าเท่าไหร่นะพร้อมกับใส่หน่วยไปด้วยนะครับปกติแล้วจะบอกว่าเป็นองศาเซลเซียสนะครับ นี่คือวิธีการอ่านค่าอุณหภูมินะครับ หลังจากนี้นักเรียนทำแบบทดสอบให้ครูด้วยนะครับ